มารีวิวที่นั่ง flatbed ที่สามารถปรับนอนได้ 180 องศาของสายการบินไทย AirAsia X กันครับ flight นี้พิมพ์บินจากกรุงเทพไปโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะ เครื่องก็จะเป็น Airbus 330 ครับ ที่นั่งตรงโซน flatbed เนี่ยก็จะเป็นแบบ 2 2 2 ครับ ที่นั่งก็กว้างนั่งสบายเลย และตอนแรกพิมพ์แอบสงสัยตรงที่ยื่นเท้าครับของเรากับฝั่งคนข้างๆ ระดับสูงต่ำมันจะไม่เท่ากันครับ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับพอเวลาปรับนอนแบบ 180 องศาเนี่ยเบาะนั่งที่อยู่ตรงริมทางเดินเนี่ยเขาก็จะราบลงไปต่ำกว่าครับ ส่วนเบาะข้างในเนี่ยก็จะเป็นระดับที่สูงขึ้นมาอีก ก็จะ feel เหมือน hotel เตียงบนเตียงล่างแบบนั้นเลยเบาะก็จะสามารถปรับได้หลายระดับเลยนะครับ ปรับเป็น 180 องศาก็สามารถนอนยาวๆกันได้แบบสบายๆเลย แต่พิมพ์ว่าแอบลำบากเวลาคนข้างในเขาจะออกเนี่ยเขาต้องเดินข้ามเราไปนะครับเผื่อบางคนแบบไม่ได้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย สิ่งอื่นๆที่เราจะได้นะครับก็จะมีผ้าห่ม มีหมอนให้ แล้วก็มีอาหารให้ด้วยหนึ่งมื้อครับพร้อมกับน้ำเปล่าที่ขอได้ตลอดเลย ที่วางของก็จะมีสามารถวางได้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างๆตรงนี้เป็นช่องเล็กๆ ด้านข้างก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำ มีปลั๊กไฟ แล้วก็มี USB ด้วยครับ และยังสามารถโหลดน้ำหนักกระเป๋าได้ถึง 40 โลเลยด้วยครับ พิมพ์ว่าก็เทียบเท่า businessclass ของสายการบิน full service เลย